มันก็มีสิ่งหนึ่งที่แบบทำให้เราแบบท้อแท้กับการมีกงเหมือนกันคือเราไม่สามารถรู้เรื่องในชีวิตของเราได้เลย แม้แต่คนในครอบครัวเราเราก็ช่วยไม่ได้วันที่พ่อเราตายข้างถนนน่ะเราก็ช่วยพ่อไม่ได้เหมือนกันน่ะ เรารู้สึกว่าแบบเรามีเขาทำไมอ่ะ สวัสดีค่ะ อุ๋มอิ๋มคนเห็นผีนะคะก็เป็นพิธีกรรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีค่ะแล้วก็เป็น ผู้หญิงคนหนึ่งธรรมดาธรรมดาที่มีความสามารถพิเศษคือการเห็นผีแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวปกติค่ะแรกๆเริ่มแรกเลยคือเราทำเบื้องหลังมาก่อนทำเบื้องหลังแล้วเราก็เหมือนเป็นฝ่าย location ของรายการผีรายการหนึ่งอะค่ะแล้วเราก็ใช้ความสามารถก็คือเราไปดู location และ location นี้มันมีผีไงเพราะเราคือคนเห็นผีไปถ่ายยังไงมันก็จะต้องเจอผีอยู่ดีอย่างเงี้ยพอดีเราได้มาเจอกับพี่เจที่กองถ่ายแห่งหนึ่งแล้วตอนนั้นก็เจอพี่บอลเชิญยิ้มด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่บอลเป็นคนพาไปได้เจอพี่เจพี่เจก็เหมือนแบบว่ามันมีน้องคนนึงนะที่แบบเห็นผีอย่างเงี้ยแล้วก็พามาทำเบื้องหน้าก็คือมาทำ The Sixth Sense แล้วพอทำ The Sixth Sense เสร็จก็ได้ไปโตในรายการคำผีบอกอีกก็คือจับพลัดจับผลูมาก็กลายเป็นพิธีกรมาอยู่หน้าทีวีแทน ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราอยู่เบื้องหลังตลอดเราไม่ได้ทำข้างหน้าเลยค่ะ
ครั้งแรกที่เห็นผีเรารู้ไหมคะว่าอันเนี้ยผี
ไม่รู้ถ้าเพราะว่าเราเห็นตั้งแต่เด็กพอเราเห็นตอนเด็กๆเนี่ยเรารู้สึกว่า เขาคือเพื่อนเราเพราะเขาจะมาเล่นด้วยเล่นด้วยเสร็จแล้วก็กลับบ้านแต่พอด้วยความใสของเด็กอ่ะมันก็จะต้องขุ่นไปเรื่อยๆจากการดูสิ่งเนาะบันเทิงทุกสิ่งอย่างเงี้ยเริ่มไปดูหนังผีละครมีกระสือมีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย ที่เราคุยอยู่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แล้วเขามีความโปร่งแสงมากกว่าเราเขารู้สึกว่าถึงความโปร่งแสงนะเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยนายเป็นผีนี่เขาก็เลยแบบหายวับไปกับตาอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้
ต่อหน้าต่อตาเราเลย
ใช่เราก็เลยรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นผีอ่ะเราก็ไม่กล้าเล่นด้วยแล้วเวลาเขามาเราก็แบบไม่เล่นกับเขาอ่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าอ๋อไม่เล่นกับเราใช่ไหมก็จะหลอกเรา
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาของว่าทำไมผีหลอกผีหลอกอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆผีทุกตัวเขาคงอยากเล่นกับเราหรืออยากคุยกับเราแหละพี่แต่ว่าเราคุยกับเขาไม่ได้อะหรือเราสื่อกับเขาไม่ได้เขาเลยบอกงั้นก็หลอกเลยละกันมันก็เป็นอาการตื่นเต้นอย่างหนึ่งของพวกเขาอะ ในฐานะคนเป็นผีเราไม่เชื่อว่าผีฆ่าคนตายได้แต่มันทำให้เราอะประสาทหรือว่าทำให้เราอะตกใจอย่างเงี้ยสมมุติเราขับรถอยู่อะมันมาขวางหน้ารถอะถ้าเราไม่มีสติอะเราก็คงจะเบรกแน่นอนอะแล้วรถมันก็หมุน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 สรุปวิทยาศาสตร์คือคนตายเพราะรถคว่ำถูกไหมคะไม่ได้ตายเพราะผีผีไม่ได้ไปบีบคอเขาอะ หรือแม้แต่ว่า ผีอาจจะแบบส่งภาพมาอย่างเงี้ยให้เราเห็นว่ามันกำลังบีบคออยู่นะแต่จริงๆแล้วมือเราอะที่แบบว่าไปห้ามไอ้ตัวมือที่เขาบีบอะมันก็ไปบีบของตัวเองอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
อืม
ก็เป็นไปได้หรืออีกอย่างนึงที่บอกว่าผีทำให้คนคนนี้ แบบเหมือนกระโดดน้ำตายเลยอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีเป็นไปได้มั้งแต่ว่าอิ่มเชื่อว่าพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน 50% เนี่ยเขาอาจจะมีความเศร้ามีความเสียใจอยู่ในเบื้องลึกอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้ดึงออกมาเวลาที่คนเรามันดิ่งเข้าใจคำนี้ใช่ไหมมันดิ่งจิตมันดิ่งลงไปความรู้สึกมันดิ่งลงไปอ่ะแล้วมันมีสิ่งรุมเร้าเหมือนเพื่อนเหมือนใครมาพูดบอกเราไปเลยลงไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เหมือนตอกย้ำเราว่าแบบทำเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมทุกคนถึงบอกว่าวิญญาณหรือผีเนี่ยฆ่าคนได้แต่สำหรับอิ่มเชื่อว่าถ้าเรามีพื้นฐานของความเป็นมนุษย์
อืม
มีสติมีธรรมะมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหรือมีแม้แต่เพื่อนหรือคนที่เรารักอะค่ะพวกนี้มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกในบางตนที่ทำได้มากกว่านั้นเขาก็จะแสดงให้เราเห็นเลยนะว่าเฮ้ยเขาทำให้เห็นได้เขาทำให้เลื่อนได้เขาทำให้นี่ได้แต่อิ่มยังไม่เคยเห็นในประเทศไทยแบบชัดเจนขนาดนั้นนะแต่ถ้าต่างประเทศเคยเห็นแบบว่าที่แบบอยู่ในวิดีโออะค่ะที่แบบเลื่อนได้อย่างเงี้ย
อืม
จริงๆของจริงก็อย่างนั้นแหละพี่
อืมก็เรียกว่าอยู่กับ
เลื่อนต่อหน้าต่อตา คือต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่เล็กจนถึงโตเนี่ยมันไม่ใช่ความสามารถพิเศษที่ทุกคนจะยอมรับเอาเรียกว่าแอนตี้เลยดีกว่าเพราะว่าเราบ้าแน่ๆทุกคนทุกวันนี้ก็ยังมีแต่คนว่าเราบ้าเราก็ต้องยอมน้อมรับเนาะเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของใครได้แต่เราต้องเชื่อในตัวเองว่าสิ่งที่เราเป็นน่ะเราไม่ได้โกหกตัวเองเราไม่ได้โกหกคนอื่นให้เราพูดอีกกี่ครั้งเราก็บอกว่าเราเห็นน่ะก็ถ้าไม่เห็นก็คือไม่เห็นน่ะ
อืม
พอด้วยความที่เราไม่ได้โกหกตัวเองสิ่งที่เราเป็นนั่นคือตัวตนของเราวันนี้เราไม่ได้มีคุณค่ากับเขาแต่เราอาจจะมีคุณค่ากับบางคนที่เขากำลังสูญเสียคนที่เขารักไปและเขาไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยแต่เรามีโอกาสได้เป็นสื่อกลางให้กับเขาเหล่านั้นน่ะเราโคตรเป็นคนที่มีคุณค่าเลยพี่แต่ว่าวันนี้
อืม
เราไม่ได้ไปจับต้องคนเหล่านั้น เราอยู่ในวงสังคมที่ใหญ่มากเราต้องยอมรับค่ะ
อืม
ต้องยอมรับอย่างเดียวเลยถ้าเราไม่ยอมรับเราก็มีแต่เสียใจร้องไห้แล้วก็ทำให้ชีวิตเราแย่อิ่มว่ายอมรับไปกับมันเราเปลี่ยนความคิดใครไม่ได้แต่เราต้องมั่นใจอะว่าสิ่งที่เราอยู่อะเราเป็นอะไรเราเห็นอะไรแล้วเราทำเพื่ออะไร
อืม อืมบางคนบอกว่าฉันอยากมีความสามารถพิเศษแบบนี้บ้างรู้สึกมันแบบว้าวมากอะไรอย่างเงี้ยอิ่มจะบอกอะไร
คือถ้าถามอิ่มนะถ้ามีต้องมีมาตั้งแต่เกิดเลยแต่ถ้าไม่มีอย่าไปมีมันเลยค่ะ
อืม
เพราะว่ากว่าเราจะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้อะในช่วงเวลา30ปีที่ผ่านมามันไม่มีอะไรโรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะมันมีแต่ บ้าประสาทงมงายทุกอย่างอะที่แบบคนคนนึงจะ พรรณนาออกมาได้อะเราต้องรองรับอารมณ์ของทุกคนมาหมดอะเราก็บอกว่าเราไม่เป็นไรอะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำคืออะไรแล้วเรามีค่ากับใครแค่นั้นพอแล้วอะ อิ่มว่าอย่าเลยค่ะคือถ้าวันหนึ่งอะคุณจำเป็นจะต้องมีจริงๆลองถามตัวเองก่อนว่าสิ่งเหล่านี้มันมาเพื่ออะไรมาเพื่อตัวคุณเองมาเพื่อคนในครอบครัวเราหรือว่ามาเพื่อสังคมทุกๆอย่างอะค่ะในการทำทุกการกระทำ มันไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆทุกอย่างมันต้องแลกหมดแม้แต่ที่อิ่มยืนอยู่ในจุดนี้อิ่มก็ต้องรับวิบากกรรมที่ไปช่วยเหลือกับคนอื่นบ้างแต่อิ่มอาจจะได้รับน้อยกว่าเพราะว่าอิ่มก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอิ่มและอิ่มก็ปฏิบัติดีเนาะพี่อิ่มก็เป็นคนดีคนนึงอ่ะอิ่มอาจจะไม่ได้ดีมากไม่ได้เลิศเลอเหมือนคนอื่นแต่ว่าอิ่มก็เชื่อมั่นว่าอิ่มเป็นคนดีหนึ่งคนเหมือนกันค่ะ ตอนที่อุ๋มอิ๋มรู้ว่ากงมาอยู่ด้วยอะค่ะ มีคนบอกอุ๋มอิ๋มว่าเตรียมตัวนะเดี๋ยวจะมีคนมาอยู่ด้วย เป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็น องค์เทพที่เป็นลิงอิ๋มก็เลยบอกว่าโอเคค่ะถ้าจะมาอยู่ก็ขอให้มาแบบช่วยเหลือกันนะก็ขอให้ครอบครัวเราเนี่ยดีแล้วก็ขอให้สิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้จริงๆ อิ๋มก็เลยบอกว่าอากงอะจะต้องทำให้อิ่มเชื่อก่อนเพราะถ้าอิ่มไม่เชื่อกงอิ่มก็บอกคนอื่นไม่ได้ แต่สิ่งที่กงพูดคือสิ่งที่ มันเป็นเรื่องระหว่างเขาหรือกับใครสักคนหนึ่งที่เขารู้กันว่าเขาจะทำอะไรเป็นยังไงอ่ะมันเลยทำให้เราศึกษาไป เรามีหน้าที่เป็นร่างเป็นสื่อกลางแทนท่านเราศึกษาจากสิ่งที่ท่านสอนคนอื่นเราดูว่าเขาสอนยังไงเขาทำอะไรแล้วเราก็มองว่าเฮ้ยด้วยความรู้ของเราอ่ะมันเป็นไปไม่ได้และอีกอย่างที่แบบปาฏิหาริย์ที่สุดเลยคือ เขาบอกได้เลยอะว่าคนคนนี้ กำลังจะจากไปเมื่อไหร่อะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย จะไม่เชื่อก็ไม่ได้แล้วนะ มันต้องเชื่อแล้วอะมันมีปาฏิหาริย์มากกว่า1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งมันนับไม่ถ้วนแล้วอะแล้วทำไมสิ่งที่มีค่าขนาดเนี้ยอยู่กับเราอะทำไมเราถึงจะไม่เชื่อเขาล่ะ เราก็เชื่อเขา แล้ววันที่กงมาตีลังกาปับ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 อะเราก็รู้ว่าเฮ้ย มีจริงนี่หว่า นึกว่าอยู่ในนวนิยายนึกว่าอยู่ในทีวีอะคำหนึ่งที่ทุกคนพูดกับอิ่มนะบอกว่านวนิยายนวนิยายนวนิยายจริงๆเนี่ยคนที่นับถืออากงอะ มีมากกว่าที่เรารู้จักอีกนะและท่านนับถือเขามาเป็นพันพันปีอะถ้านวนิยายแบบถ้ามาจากนวนิยายจริงๆอะทำไมคนเราต้องนับถือและเป็นพันพันปีนะคะแบบว่ามีหลักฐานชัดเจนเลยว่ามีศาลนี้ที่จีนอยู่มาเป็นพันพันปีมีคนไหว้เทพเจ้าลิง ซึ่งก็คือซุนหงอคงซึ่งก็คือเห้งเจียไต่เซียฮุกโจ้ที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าหนูเป็นคนริเริ่มแต่เขามาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วเป็นพันๆปีแล้วอ่ะ
อืม
อิ่มว่า มันเจ๋งตรงนี้แหละ
ภารกิจที่อากงมอบหมายให้เราต้องทำอะไรบ้าง
อากงบอกว่าหน้าที่ของอาล่างคือมาเพื่อสร้างอิ่มก็เลยต้องมาเพื่อสร้างวิหารให้กับอากงวิหารนี้คืออะไรวิหารที่ทำสาธารณประโยชน์ หนึ่งเราเป็นความเชื่อแบบการสร้างความดีอะค่ะมันจะตอบแทนเราในทุกๆอย่างเมื่อเราเจ๋งเราดีเรารวยเรามีเราให้ต่อ give and take อะค่ะเมื่อเราได้รับและเราให้ต่อคนอื่นที่ได้จากเราเขาก็จะเรียนรู้ในการที่จะให้ต่อไป เราสร้างศรัทธากงสร้างศรัทธาจาก มนุษย์ทุกคนน่ะไม่ต้องมาแก้บนอะไรกับกงก็ได้แต่ต้องแลกด้วยความดี กินเจ7วันอย่างเงี้ยขณะอิ่มเองอ่ะคือจะขออะไรต้องกินเจสะสมอย่างเงี้ย49วันบางทีปีนึงโดนอ่ะแบบโอ้ยคือกงชอบแลกอะไรที่มันยากที่สุดอ่ะบางคนบอกว่าเอากล้วยมาถวายได้ไหมอู้พี่มีตังใครก็ถวายได้ใช่ไหม ไม่อ่ะถ้าอยากได้อะไรที่มันยากๆนะ ลองทำอะไรที่แบบเราไม่ทำอ่ะเราไม่เคยไหว้พระทุกวันไม่เคยสวดมนต์ทุกวันนั่นแหละพี่เริ่มก่อนเลยบอกว่าถ้าหนูขอให้หนูได้อันเนี้ยหนูจะสวดมนต์ให้อากง7วันแล้วพี่ไม่เคยทำอ่ะพี่จะได้แต่พออันเนี้ยเราเคยสวดแล้วใช่ไหมมันเริ่มง่ายสำหรับเราแล้วกงเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยง่ายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างอิ่มก็ต้องแบบไปปฏิบัติธรรมที่วัด3วัน2คืนอย่างเงี้ยกงจะรู้ว่าโอ้โห
มันยากมาก
อิ่มต้องตายแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะให้อิ่มก็รู้สึกว่าเนี่ยเราถูกฝึกแบบนี้มาอากงอยู่กับอิ่มแค่แบบ10ปีเองอะอิ่มยังรู้สึกเลยว่าการเข้าวัดเข้าวามันมีประโยชน์มากการศึกษาธรรมะมันทำให้เรามีสติทำให้เราเรียงลำดับความคิดได้ ทำให้เรารู้ว่าการทำความดีในแต่ละอย่างมันไม่ยากเลยอะมันอยู่ที่ใจล้วนๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการกินเจการปฏิบัติธรรมการฝึกสมาธิการสวดมนต์เนี่ยใจล้วนๆเลยนะมันเหมือนใจเราอยากทำอะเราจะทำไปโดยที่เราไม่เหนื่อยแต่ถ้าใจเราไม่อยากทำเราก็จะ เหมือนเราตั้งเป้าหมายแล้วและเราต้องไปให้ถึงแค่นั้นเองถ้าเป้าหมายแค่นี้คุณยังไปไม่ถึงในชีวิตอะค่ะเป้าหมายทุกอย่างอะมันมีหนทางของมันหมดเราจะไปถึงได้ยังไงในเมื่ออะไรง่ายๆเรายังทำไม่ได้อะ นึงนะมันก็มีสิ่งหนึ่งที่แบบทำให้เราแบบ รู้สึกท้อแท้กับการมีกงเหมือนกันคือเราไม่สามารถรู้เรื่องในชีวิตของเราได้เลย แม้แต่คนในครอบครัวเราเราก็ช่วยไม่ได้ วันที่พ่อเราตายข้างถนนอะ เราก็ช่วยพ่อไม่ได้เหมือนกันอะเรารู้สึกว่าแบบเรามีเขาทำไมอะ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่กงตอบกลับมากงบอกว่า กงลงมาเพื่อช่วยเพื่อนมนุษย์ลูกหลานของกงเท่านั้นกงไม่ได้จะช่วยโลกใบนี้
อืม
กงมาเฉพาะจุดเฉพาะกลุ่มเฉพาะคนนะคะคือถ้าเขามีวาสนากับกงอะต่อให้พี่อยู่ไกลสุดล่าฟ้าเขียวอะพี่ก็จะต้องเจอกงมันเป็นบุญวาสนาที่เราจะต้องผ่านพบกันนะคะมันเป็นบุญวาสนาที่เราจะต้องได้เจอกันน่ะนั่นคือสิ่งที่กงมีแต่ไม่ใช่หมายความว่ามาอยู่กับอาล่างแล้วอาล่างจะต้องมีอภิสิทธิ์ VIP กว่าคนอื่นนะไม่ใช่นะพี่คนที่เป็นร่างทุกคนน่ะเขามีกรรมนะกรรมหนาๆเลยมันอาจจะไม่ใช่กรรมในปัจจุบันที่เราทำแต่มันอาจจะเป็นกรรมในอดีตชาติหรืออะไรที่สะสมมาก็ได้จนมาวันนี้ที่เราก็ต้องทำหน้าที่ส่วนหนึ่งที่เราต้องแบ่งความเป็นตัวของตัวเองแบ่งชีวิตของเราครึ่งหนึ่งอะเพื่อทำสาธารณประโยชน์อะค่ะ
ที่การที่อากงสื่อสารกับเราท่านสื่อสารกันยังไง
เสียง
ได้
ภาพ
ยินอย่างเงี้ย
ได้ยินตลอดเลยค่ะเป็นเสียงเข้ามาแต่จะเป็นภาษาจีนแต่ว่าอารมณ์แบบเป็นภาษาจีนที่มีซับไตเติล
อืม อืม อืม
เราก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่ท่านต้องการคืออะไรแต่ว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้อ่ะเราก็ต้องเอาภาษาจีนนั้นน่ะไปถามคนที่มีความรู้ภาษาจีนว่าคำนี้แปลว่าอะไรอ๋อแสดงว่าไม่ชอบแสดงว่าอยากได้แบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะ ตอนแรกร้องไห้เลยเสียใจทำไมต้องเป็นเราเราเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เอ้ยอยากไปปาร์ตี้กับเพื่อนอยากไป hang out อยากใช้ชีวิตแบบสุดโต่งอ่ะอยากไปเล่น extreme อยากทำทุกอย่างที่แบบที่มนุษย์เพื่อนทุกคนทำอย่างเงี้ยแต่ว่าพอวันหนึ่งที่เราเห็นความลำบากของคนอื่นเนี้ยแล้วคนที่เขามาหากงอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ย โอเคไม่เป็นไร งั้นครึ่งนึงอ่ะเราให้กงเลยแต่ครึ่งนึงอ่ะเราขอนะกงเขาเข้าใจนะพี่เพราะเขารู้ว่าเราคือมนุษย์ทุกคนบอกว่าร่างทรงอ่ะต้องนุ่งขาวห่มขาวต้องถือศีลกินเจอิมว่าโอเคมันอาจจะเป็นไปได้ในตอนที่เราอายุ60 70ถูกไหมคะทุกอย่างมันปล่อยวางแล้วเราไม่ต้องหาเงินเพื่อครอบครัวเราไม่ต้องดูแลครอบครัวเราไม่ต้องดูแลใครภาระหนี้สินเราหมดแล้ววันนั้นคือวันที่เราปล่อยวางเราอาจจะเป็นเหมือนอย่างที่พวกเขาคิดก็ได้แต่วันนี้อิมถามกงว่าถ้าอิมไม่ทำอ่ะพลังของกงจะน้อยลงไปไหมกงบอกมันไม่เกี่ยวกงก็คือกงอิมก็คืออิมเพราะฉะนั้นอิมอยากให้เราลองปรับทัศนคติใหม่เกี่ยวกับร่างเนาะเราก็ต้องแยกนิดนึงแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอุ๋มอิ๋มจะไปแย่งคนนั้นหรือจะไป แบบเปิดบอลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้พี่มันต้องอยู่ในขอบเขตของความดีอะค่ะ
มีเคสไหนที่เราช่วยแล้วรู้สึกหนักใจที่สุดไหมคะ
ทำให้คนตาย
ยังไงคะเล่าให้ฟัง
อันนี้ไม่เป็นเคสที่ออกอากาศนะคะแต่ว่าเป็นเคสที่แบบว่าเหมือนเขาขอให้กงไปช่วยอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ถ้าคนเราเชื่อเรื่องปอบอ่ะ
อืม
มันจะพออธิบายได้ก็คือเหมือน ร่างกายคนเราเวลาที่เราอ่อนแอมากๆอะค่ะจิตวิญญาณเราจะเหลือน้อยมากเหมือนรอเวลาที่มันจะดับสูญแล้ววิทยาศาสตร์ก็คือเราก็ตายถูกไหมคะแต่ในระหว่างที่มันจะดับเนี่ยมันเหมือนแก้วที่เต็ม 100% ของดวงวิญญาณอะมีแค่ 20% 80% เนี่ยอยู่ดีๆมันก็มีอะไรอย่างอื่นอะเข้ามาแทรก และไอ้ตัวเนี้ยมันคือสิ่งที่ทำให้ร่างกายเนี้ยขึ้นมาแบบว่าเป็นคนแก่อายุ 90 อย่างเงี้ยกินสเต็ก
อืม
ไม่มีฟันแต่กินสเต็กกินข้าวเป็นหม้อๆอย่างเงี้ยซึ่งปกติเนี่ย แค่อะไรก็กินไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยคือวันที่เราต้องไปช่วยเคสแบบเนี้ยเรารู้สึกเรารู้อยู่แล้วอะถ้าวิญญาณนี้ไปอะคนนี้เขาก็ต้องเสียชีวิตอะพี่
อืม
นั่นแหละมันเลยทำให้เราแบบ มันเหมือนเราไปทำให้เขาเสียชีวิตเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่กงก็บอกว่าถ้าลือไม่ช่วยเขาอะเขาก็จะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้แล้วมันถึงเวลาของเขาแล้วที่เขาจะต้องไปเราไม่ได้ทำให้เขาเสียชีวิตเรามีหน้าที่แค่ทำให้วิญญาณดวงนี้ออกไป
อืม
แต่ที่เหลือวิญญาณ 20% ของเขาอะเขาก็แค่รอเวลาที่จะจากไป
มีเคสไหนที่มาปรึกษาแล้วบอกว่าโอ๊ยไม่ยุ่งดีกว่าเคสเนี้ยไม่เอา
เคสมรดก
อืม
แล้วก็เคสที่เกี่ยวกับคดีทั้งหมด
อืม
เพราะว่าพอมันเป็นอะไรที่คดีอะค่ะเรา กลัวเนาะ เราไม่รู้ว่าเราไปเล่นกับใครเราอาจจะไปเจอตอที่ไหนก็ได้เกิดเราไปช่วยอย่างเงี้ยแล้วเขารู้ว่าเราเป็นคนช่วยเปิดโปงทุกอย่างทั้งที่เขาปิดคดีนี้มา10 กว่าปีอะ เราอาจจะโดนลอบทำร้ายหรือเราอาจจะโดนฆ่าก็ได้แล้วมรดกเนี่ยเป็นอะไรที่มันต้องตกลงกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาค่ะให้เรามาสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่ว่าต้องแบ่งมรดกให้ลูกเท่านี้เท่านี้อย่างเงี้ยอิ่มว่ามันไม่ใช่อ่ะ อ๋อแล้วก็เด็ก
อ่ะ
ไม่ยุ่งเลยเพราะว่าเด็กๆคือวัยที่เขาต้องเจริญเติบโตตั้งแต่เด็กจนถึง18เนี่ยไม่ยุ่งเลยค่ะยกเว้นว่าแบบว่าเขามีโรคเวรโรคกรรมอย่างเงี้ยค่ะอีกเรื่องนึง
อืมทำรายการเกี่ยวกับผีวิญญาณต่างๆมันก็มีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อเคยเจอกระแสดราม่าบ้างไหมคะ
อุ้ยเยอะมากนะเรียกว่าวงการนี้ถ้าออกนอกบ้านนี่โดนด่าเละเทะเลย แต่เราก็ไม่คิดมากนะคะเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงอย่างที่ย้อนกลับไปนะว่าเราต้องยอมรับในสิ่งที่เราเป็นอะเราอิ่มไม่อ่านอะ
อืม อืม
อิ่มไม่อ่านอิ่มรู้สึกว่ามันบั่นทอนเรารู้ว่าเราจะช่วยใครเท่านั้นพอแล้วเราไม่ใช่คนที่เก่งเราไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่เราเป็นเหมือน เหมือนจิตแพทย์อะค่ะที่ปรึกษาได้แค่บางเคสเท่านั้นเราช่วยทุกคนไม่ได้ถือว่าถ้าเรายังมีบุญวาสนาร่วมกันสิ่งที่เราทำอยู่วันนี้เราไม่ได้บอกให้คุณแบบเอาเงิน100 ล้านไปลงทุนกับนู่นนี่นั่นเปล่าเราแนะนำในการสร้างความดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราไม่มีอะไรที่ทำให้คุณเสียเปรียบเลยอะสิ่งที่ทำทั้งหมดคุณได้ล้วนๆเลยค่ะอิ่มก็เลยรู้สึกว่าอิ่มไม่ได้เบียดเบียนใครอะ
น้องอิ๋มไม่ได้ดูดวงไม่ได้รับดูดวงเลย
ไม่ดูไม่ได้ถ้าดูได้มีแต่คนบอกรวยมากเลยนะอ๋อดูไม่ได้
แต่มีคนมาปรึกษาเยอะไหมคะ
เยอะค่ะต้องบอกว่าโอ้โห inbox แตกให้คุณวิมดูดวงให้หน่อยดูดวงให้หน่อยอย่างเงี้ยดูไม่ได้จริงๆคือเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะนั่งมองหน้าใครแล้วบอกว่าชีวิตดวงชะตาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำไม่ได้อะ
อืม
ทำไม่ได้จริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถอะเรารู้สึกว่ามันเปลืองพลังงานมากเลยอะแค่เราไปเคสเคสหนึ่งมันใช้พลังงานแบบโอ้โหนอนไป8 ชั่วโมงยังไม่เต็มเลยนะ
และอาชีพหลักๆของเราจริงๆแล้วในทุกวันเนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
คือจริงๆเรารับดูฮวงจุ้ยเป็นส่วนใหญ่ค่ะแล้วก็เรามีธุรกิจส่วนตัวของที่บ้านเราขายยางรถยนต์แล้วตอนที่เราได้มาทำตรงเนี้ยโดยตรงเนี่ยเราเหมือนพวกนี้มันใช้พลังงานเยอะอะเราก็แทบจะไม่มีแรงไปทำอย่างอื่นแล้วอะค่ะเราก็เลยต้องพยายามแบ่งเวลาครึ่งๆอิ่มอยู่กับอย่างนี้ตลอดเวลาไม่ได้พี่มันหมดแรงแล้วเราเหมือนจิตแพทย์อะเราต้องฟังเขาตลอดเวลาแล้วเราไม่ได้ฟังเขาคนเดียวเราต้องฟังวิญญาณด้วยแล้วเราก็ต้องฟังคนด้วยอย่างเงี้ยเราเหนื่อยจริงค่ะ
ดาราหลายคนก็มาปรึกษาเราเหมือนกันมีใครบ้างคะ
อูเยอะนะพี่ทอฟฟี่3 บาท 50ทั้งหมดเลยดีกว่าครอบครัวพี่เอจิรากรก็หลายๆคนเลยอะเพราะว่าเขาเป็นแก๊งอะ
อ่า เขารู้จักน้องอิ๋มได้ยังไงอ่ะ
จริงๆเขา ก็อย่างที่บอกว่าน่าจะเริ่มจากพี่บอลเชิญยิ้มก่อน
อ่า
พอมีพี่บอลแล้วพี่บอลก็พาไปพบเดอะแก๊งแล้วก็เริ่มสนิทไปทีละกลุ่มทีละกลุ่มทีละกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยวงการศิลปินน่ะมันก็ไม่ได้กว้างมากเนาะจริงๆคือแคบมากเวลาเจอกันปาร์ตี้กันเราก็จะเจอพี่ๆทุกคนเราก็เลยได้สนิทและทุกคนเนี่ยเขาดันโดนปาฏิหาริย์ของกงไงอิ่มใช้คำว่ายาปาฏิหาริย์เลยนะโดนไปคนละดอกสองดอกเขาก็เลยแบบเป็นลูกศิษย์กง
หลายคนกลัวเรื่องความเชื่อว่าคนเกิดวันนี้ห้ามบูชาอันนี้อันนี้นี้สำหรับอากงมีไหม
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ ก็มีคนบอกว่าถ้าคนเกิดปีขาเนี่ยไหว้อากงไม่ได้อากงบอกว่านั่งนับเรียงตัวเลยเนี่ยขานกี่ตัวเนี่ย <laughs> จริงคืออิ่มเชื่อว่าศรัทธามันไม่มีขอบเขตนะคะศรัทธามันคือสิ่งที่เรารักหรือเราเคารพกับอะไรบางอย่างมันไม่ใช่ว่าเอ้ยศรัทธาแล้วเราต้องเอาเงินไปทุ่มมันไม่ใช่นะคะศรัทธาอยู่ที่ใจ ใจเราศรัทธาและเราสร้างความดีเราทำความดีถวายเรามีมากเราก็ให้มากสมมุติวันนี้อิ่มมี100 ล้านอ่ะอิ่มจะให้วัดนี้1 ล้านวัดนี้1 ล้านอิ่มก็ไม่ได้เดือดร้อนถูกไหมพี่แต่ถ้าวันนี้เราไม่ได้มีขนาดนั้นน่ะเรามีเงินเดือน 10,000 บาทอิ่มก็ทำวัดหนึ่ง10 บาทวัดหนึ่ง20 บาทมันก็คือสิ่งที่เราเป็นอะไรก็ได้ศรัทธาไม่ได้กำหนดจากตัวเลขศรัทธากำหนดจากใจเราเราศรัทธาเราไม่ได้งมงายเราไม่ได้บอกว่านั่งอยู่บ้านไหว้กงทุกวันแล้วเราจะรวยเฮ้ยอย่างนั้นทุกคนต้องรวยแล้วไม่จริงเราต้องทำมาหากินเราเหนื่อยกว่าทุกๆคนอีกยิ่งรวยก็ยิ่งเหนื่อยเหนื่อยมากเท่าไหร่เราถึงจะได้เงินมากเท่านั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอะไรเราได้ เฮง แค่นั้นเลยเก่งไม่กลัวกลัวไม่เฮงคนเก่งมีเต็มโลกคนขยันมีเต็มโลกแต่ทั้งขยันทั้งเก่งและไม่เฮงก็ไม่เกิด อิ่มเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามองเห็นคนนี้มีความพยายามแล้วคนนี้รู้อ่ะถ้าไอ้นี่รวยไอ้นี่จะโอ้โหน่าจะช่วยชาวบ้านได้เยอะเขาก็อยากจะช่วยอ่ะเพราะเขาก็อยากจะร่วมบุญไปอีกการที่บุญของอากงนะคะที่อิ่มเห็นเลยนะเขาสร้างคน คนคนหนึ่งจากที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วมันมามีในวันนี้ แล้วเขารู้จักที่จะแบ่งปันความโชคดีของเขาเนี่ยให้กับคนอื่น มันยิ่งต่อยอดให้เขาเป็นต้นไม้ต้นบุญที่สูงขึ้นสูงขึ้นนั่นแหละอิ่มว่ามันมีค่าสุดๆเลยพี่เวลาที่เราเห็นคนที่เป็นลูกศิษย์อากงมาจากที่แบบขี่มอเตอร์ไซค์อะพี่เป็นวินมอเตอร์ไซค์อะวันนี้แบบมีบ้านมีรถอะแต่ยังขี่วินอยู่อีกอะคือแบบโอ้โหมันประทับใจจริงๆ
เรื่องจริงไหมที่สมมติว่าคนนี้เป็นลูกหลานอากงจริงๆแล้วอากงจะเป็นคนไปเรียกมา
จริง จริงเลยอันเนี้ยคือทุกคนเนี่ยเวลาเจอหน้ากันก็บอกว่าอากงไปตามมา
เออ
เป็นร่างพี่อุ๋มอิ๋มเลยบางคนก็บอกอากงตีลังกามาหาเลยบอกว่าเนี่ยถ้ามาวันนี้จะเจอพี่อุ๋มอิ๋มแล้วเขาก็เจออุ๋มอิ๋มจริงบางทีเราอ่ะไม่ได้มีเวลาลงให้ท่านตลอดเวลาถูกไหมคะ อย่างปีนึงวิหารเนี่ยจะมีงานแค่2 ครั้งก็คือตรุษจีนกับวันเกิดเพราะฉะนั้นการที่คนจะมาเจออากงได้นี่แบบไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เขามีศรัทธามากๆเขาจะเห็นเป็นอิ่มนะไปในฝันแล้วเตือนเลยช่วงนี้อย่าขับรถเร็วนะและอย่าหลับนะ แล้วเขาก็จะรู้ตัวเลยว่าใช่ช่วงนี้หลับในบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
จะแบบว่าอยากไปไหว้อากงไปไหว้ที่ไหนได้บ้างคะ
จริงๆทุกที่เลยค่ะในประเทศไทยไหว้ได้หมดเลยที่ไหนก็ตามที่เป็นศาลเจ้าพ่อเห้งเจียหรือศาลเจ้าใหญ่ๆที่มีอากงก็สามารถไปได้หมดเลยอุ๋มอิ๋มแนะนำทุกที่นะคะแต่ว่าถ้าในกรุงเทพเนี่ยก็ใกล้สุดก็น่าจะเป็นวัดสามจีนศาลไต่เซียฮกโจ้นะคะที่สวนผักตลิ่งชันแล้วก็ที่วิหารที่น้องอิ๋มกำลังสร้างอยู่แล้วก็มีอีกหลายๆที่ที่อากงอยู่เลยค่ะมีโอกาสแวะเวียนไปทุกที่ศักดิ์สิทธิ์หมดแต่ละที่ก็มีความขลังในเรื่องของเขาไม่เหมือนกันลองไปดูลองไปดู
หลายคนกังวลเรื่องปีชง
ค่ะ
ควรต้องทำยังไงคะ
ปีชงเนี่ยนะคะมันไม่ใช่แค่ปัดชงต้นปีแล้วจบปีชงที่ถูกต้องคือคุณต้องปัดตลอดปีเลยค่ะ ทุกครั้งที่สมมุติว่าเราเริ่มจากกุมภาก่อนตรุษจีนใช่ไหมเราปัดเสร็จแล้วแล้วเราบอกเอ้ยไม่เป็นไรปีนี้เรารอดแล้วเราไม่เป็นไรก็โอเคถ้าคิดอย่างนั้นก็ได้แต่ถ้าถามในสไตล์อุ๋มอิ่มนะอิ่มปัดทั้งปีเลยมีโอกาสอิ่มผ่านไปศาลเจ้านี้อิ่มก็ไปปัดอีกอิ่มผ่านไปศาลเจ้านี้อิ่มก็ไปปัดอีกฝากดวงไว้ทุกที่เลยค่ะแล้วมันก็ไม่ชงอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีเลยอ่ะมันก็ดีหมดเลยอ่ะ
มันจะมีชง 100%เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ
ลองดู จริงๆอิ่มว่ามันเป็นอุปมาอุปไมยแล้วก็เรื่องของดาราศาสตร์ด้วยที่แบบว่าให้ระวังในเรื่องอะไรอิ่มเชื่อเพราะว่าอย่างคนที่เกิดปี มะแม่อย่างเงี้ยค่ะให้ระวังเรื่องการมีปากมีเสียงอย่างเงี้ยอ้าวมันก็เป็นจริงนะปีจอให้ระวังเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยก็เป็นจริงนะโอ
ปีจอ้
อิ่มว่าแบบต้องระวังต้องระวัง
อืมนอกเหนือจากการโดนดราม่าแล้วก็ยังมีแฟนคลับเยอะมากๆอยากจะบอกอะไรกับเขาคะ
ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบว่าให้กำลังใจกันมาโดยตลอดแล้วก็บอกว่าให้สู้ต่อไปเนาะในฐานะคนเห็นผีคนนึงเราอาจจะช่วยคนไม่ได้มากมายแต่ว่าขอเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆสัก 1% ที่ได้ช่วยคนแล้วก็ อยู่กับพี่ๆน้องๆที่รักเราอย่างเงี้ยตลอดไปก็ขอบคุณละค่ะขอบคุณที่ support เราแล้วก็ขอให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะในโลกใบนี้มันมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายมันไม่ได้มีอุ๋มอิ๋มคนเดียวในโลกหรอกค่ะมันมีคนที่เป็นสื่อกลางแบบอุ๋มอิ๋มอีกเยอะมากแต่ว่าขอให้ใช้วิจารณญาณแล้วก็ใช้เหตุและผลเนาะทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุและผลของมันเสมอ
ฝากรายการช่อง YouTube แล้วก็สิ่งที่ทำอยู่
ค่ะก็ตอนนี้อุ๋มอิ๋มเป็นพิธีกรรายการ The Sixth Sense นะคะก็ขอฝากรายการ The Sixth Sense ด้วยนะคะแล้วก็ขอฝากเพจอุ๋มอิ๋มคนเห็นผีอุ๋มอิ๋มไดอารี่ด้วยค่ะ